เรากลับมารีวิวไมค์กันอีกแล้วนะคะ ด้วยไมค์ Boya BY-BM2021 นะคะ ไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็นรูปแบบการรับเสียงแบบ super cardioid การรับเสียงแบบ super cardioid เนี่ยก็คือรับเสียงข้างหน้าและข้างหลัง ขอเสียงหลังกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เป็นเสียงจากหลังกล้องนะครับ
นี่คือเสียงจากหลังกล้องนะคะ ระยะห่างของหนูกับไมค์ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระยะ1เมตร50นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองถอดไมค์กันดูดีกว่าค่ะว่าแตกต่างกันอย่างไรช่วยรบกวนช่วยถอดไมค์หน่อยค่ะ ตอนนี้เป็นเสียงที่ถอดไมค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปใส่ไมค์กันอีกรอบนึงค่ะว่าเสียงจะแตกต่างกันอย่างไร รบกวนใส่ไมค์ให้หน่อยค่ะ
ใช่ไหมล่ะครับ
ตอนนี้กลับไปใส่ไมค์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่คือเสียงจากการที่เสียบไมค์ Boya BY-BM2021 นะคะ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้เราขอจบการรีวิวเจ้าไมค์ตัวนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็มาดูติดตามกันว่า EP หน้าเนี่ยเราจะมารีวิวไมค์ตัวไหนกันอีก บ๊ายบายค่ะ